มาค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆ มาดูบ้านของมดกันค่ะ มีหลายที่เลยนะคะ มาดูที่แรกกันค่ะ บ้านของมด ที่เราเรียกว่ารังนั่นเองนะคะ มาดูกันเลยค่ะ
นี่ไงคะเด็กๆ รังของมด รังของมดก็เปรียบเหมือนบ้านของมดนะคะ เป็นที่อยู่ของมดทุกตัว รวมกันทั้งไข่แล้วก็ตัวอ่อนด้วยค่ะ เราอาจพบรังมดได้ในที่ต่างๆนะคะ และที่คุณครูพามาดูวันนี้ก็คือ รังของมดที่อยู่บนต้นไม้ ตามกิ่งก้านต่างๆ โดยนำใบมาห่อให้เป็นรังค่ะ ดูสิคะ เยอะแยะเลยใช่ไหมคะ และบางชนิดนะคะ รังของมดก็อยู่ใต้พื้นดินลึกเลยค่ะ เป็นเม็ดๆเลยนะคะเด็กๆ ดูสิคะ ส่วนบริเวณทางเข้าของรังมด ก็จะเป็นทางเข้าแคบๆใช่ไหมคะ มีเพียงรูเดียวค่ะ และอาจมีมูลดินล้อมรอบด้วยค่ะเด็กๆ ดูสิคะ มีมดอาศัยอยู่ค่ะ เยอะเลยค่ะ เดินกันเป็นแถวเลยค่ะเด็กๆ
ดูสิคะเด็กๆ เด็กๆ เห็นพวกมดอยู่ทั่วไปเลยใช่ไหมคะ ดูสิคะ เดินกันเป็นแถวเลยค่ะ
เรามาดูกันนะคะว่ามดชอบกินอะไรค่ะเด็กๆ ดูนะคะ คุณครูเอาน้ำหวานใส่จานไว้ค่ะสีแดงๆ เห็นไหมคะ และอีกจานหนึ่งคุณครูก็ใส่นมเปรี้ยวไว้นะคะ คุณครูวางไว้ก็จะมีมดมากินค่ะ มดชอบกินของหวานนะคะ สังเกตได้เลยค่ะ ดูสิคะ มดเข้ามากินแล้วค่ะ กินทั้งน้ำหวานสีแดง และนมเปรี้ยวด้วยค่ะ เพราะในนมเปรี้ยวก็มีน้ำตาลนะคะ มดชอบมากเลยค่ะเด็กๆ